บาสบิ๊กไบค์วันนี้มาปราจีนบุรีครับผม เอาเร็วๆ
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับมามากับเทพบาทลีลา
ครับ ผมก็มากับจ่าเข้มครับ
อ้าวก็มาด้วยกันนี่ฮะเออ
เอาละครับผมอ๋อวันนี้ก็อากาศกำลังดีครับผมฝนนี่ก็ตกไปแล้วเรียบร้อย
อะ ไหนตกยัง
ตกไปแล้ว
ตกไปแล้ว
ตอนนี้เราแห้งแล้ว
ก็ผมปักตะไคร้ไง
โอ้โหน้ำท่วมแล้วมั้ง
น้ำท่วม
เออ
ท่วมยัง
ยัง
ยังเหรอ
แสดงว่ายังขิงอยู่ เออไหน
<laughs> ตัวตัวแรงอยู่พี่ไม่ต้องกลัว <laughs> ตัวแรงอยู่
ตัวแรงอยู่แล้วผม นี่ ผมเหมาร้านนี้ไปหมดแล้ว
เมาอะไร
นี่
โอ้
คนรวย
เอาคนไหน
ฮะ
ว่ามาเอาคนไหนว่ามานะอะไรนี่
เอาคันนี้ก่อน นะ New Swift หนึ่งจุดสามสอง
สอง จุดสองเครื่อง
จี แอล เอ็กซ์
จี แอล เอ็กซ์ ไม่มี L เฉย จี แอลระวังหัวระวังหัวนะฮะก็คันนี้เป็นเครื่องพันสองสีแดงโคตรสวย
อ๋อ ซีแอล โอ้โห เป็นอีโคคาร์
นะฮะ
แต่คันนี้ได้สี่สูบ
สีสูบ
ครับผม
จากค่ายซูซูกินะฮะ
ครับผมนี่โดนหมิ่นประมาทมาเยอะว่าคันนี้
ว่า
ไม่แรงบ้าง
เป็นไง
นอกกระแสบ้าง
ครับ
แต่ซูซูกินะครับผมเป็นบริษัทญี่ปุ่นมีตำนานมาเกือบร้อยปี
ใครบอก
ผมนี่แหละบอกเอ
<laughs>
อก็เป็นพี่น้องกับพวก Honda คาวามานะผมเป็นรถที่ไว้ใจได้
อ่ะเขาเรียกว่าเป็น เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับอยากรถไปใหม่ราคาไม่แพงไม่แรง
ใช่ แต่ผมบอกเลยนะว่าถึงจะขึ้นชื่อว่าซูซูกิ
อ่า นะ
ที่ทุกคนหางเหินและเมินมองแต่ว่าคันนี้ไม่เคยมีประวัติเสีย
ครับ นะ
พวงมาลัยล็อกคันเร่งค้างเบรกไม่อยู่น้ำไม่ไหลไฟไม่ไหม้ไม่มี
ครับ
ก็คือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่ง
อ่ะคันนี้
แล้วก็ข้อได้เปรียบของคู่แข่งคือว่า
อะไร เป็นอะไร
กว้าง
กว้าง
จะอ้วนกว่า
นะ
จะอวบอิ่มกว่า
ท้วมกว่า
จะอึมกว่า
แล้วก็
จะแบบนูนๆกว่า
ทรงนี่แปลว่าเป็นโฉมใหม่นะครับไม่ใช่โฉมเก่า
แล้วผม มันจะดูสปอร์ตหน่อย
ครับผมก็คันนี้เปิดโปรนะฮะ อ่า
อะไรราคาก่อนอ้าวแล้วผมราคาซื้อสดตอนนี้อยู่ที่
ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ห้าพัน บาทนะผมวางดาวเริ่มต้นที่
นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็
เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ปกติผ่อนงวดละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทวันนี้
ครับ
ไม่ต้องผ่อนแล้ว
จ่าเข้มซับค่างวดให้งวดละ
สามพัน บาท
หกงวด
สามพัน บาท
หกงวด
หกงวด
นะลูกค้าผ่อนแค่ สี่พัน
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย บาทนะครับ
ก็คือว่าเกิดทั้งปีปีนี้
ครับ
สี่พันสี่ร้อย บาทจบ
เอาไปเลยนะครับพอแล้ว
พอไหม เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีอะไรอีกไหม
อ๋อบัตรเราชนะอีก
เออ บัตรอะไรนะ
บัตรเราชนะอีก
ห้าพัน
อีก
ห้าพัน
เอาไปเล
ลุ้นไหม
ย ไม่ต้องลุ้น
ให้ไหม
<laughs> ให้เลย
อ่านะผม
นะครับจองปุ๊บได้เลยมา
จอปุ๊บได้ปั๊บนะผม
มาเบิ่งรถกันพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวคันนี้ก็สีแดง ถามว่าบนถนนนี่ไม่ไม่ค่อยมีเยอะมีมีดำมีขาว
ไม่มี ไม่มีฮะ
ใครที่ถูกโฉลกกับสีนี้เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์นะผมหนุนอำนาจบารมีอำนาจทรัพย์
แล้วแต่ วันอะไรก็ได้สติกเกอร์มีติดเข้าไปเลย
เฮ้ย แล้วแต่คนชอบอ่า
เออ ไม่ถูกกับสีแดงติดสีก็ได้เออ
คันนี้สีชมพู
สีเขียวสีน้ำเงินว่าไป
อ่านะครับผม
อ่ะ
โอเคมาดูรอบคัน
ดูไฟก่อน ไฟเป็นไงวันนี้
ใสกิ้ง
กิ้งครับ
ไม่ชนไม่แตกไม่ขาดไม่อะไรเลย
รถปีสิบแปดพี่เอาอะไรมากนี่ไฟดีไลท์อ่า
เดิมจากโรงงาน อ่า
ตัวนี้มันเขาเรียกว่าติดเครื่องปุ๊บมันติดเลย
อ่า daylight นะผม
ครับนะมาพร้อมกับแม็ก ที อี สามเจ็ดนะครับ
เป็นห้าก้าน
ห้าเก้าเหรอ
ห้าก้านยางใหม่ปี สอง พันยี่สิบ
โอ้โห
นะผมตัวนี้ระบบกุญแจแบบ immobilizer
อะไรนะ
ป้องกันการขโมย
เอาเหรอเออ
อ่า แทงคอได้ไหม
ได้
ต่อเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เลยแทงคอได้ไหม
อะไร เอาเลย ไม่ได้
ต่อตรงได้ไหม
ไม่ได้
ทุบกระจกนักสตาร์ทได้ไหม
ไม่ได้
ต้องเป็นกุญแจศูนย์เท่านั้นครับผมนี่
ครับผมมันมีอะไรนะชิปเหรอมีชิปไหม
เออ เขาเลยมีชิปมีชิปนะครับผม
อ่า มีกุญแจแต่ว่า
ถ้ากุญแจหายอ่ะ
หายก็ทำใหม่ครับ
ไอ้ถ้ากุญแจหายแล้วชิปอ่ะ
ชิปก็หายครับ
เฮ้ยต้องอย่างนี้นะครับผมอ่าไหนนะผมหน้าตาลูกชาวไร่ชาวนาอย่างจ่าเข้มไหนลองเอาเอาขาขึ้นรถหน่อย
คือ ขา
โอ้โห
โอ้
นึกว่าลูกผู้บริหารนะครับนะพวงมาลัยดิโลโก้ซูซูกิบอกถึงความใหญ่
อะไรใหญ่
ไซส์ห้าหกเลย
อะไรใหญ่
พวงมาลัยโลโก้ใหญ่
ตาตาโลโก้นี่
เออ
พวงมาลัยมันติดฟังก์ชันด้วยนะครับ
แต่ตัวนี้ออกแบบดูดีนะ
อ่านะ
อารมณ์เหมือนรถราคาแพงๆผมไม่ยูสี่หมื่นแปดของแท้การันตี
แล้วดูไมค์ก่อนโม่ไมค์แค่สี่หมื่นแปด นะ นะ
มีกอไหม
ไม่มี
อ่ามีกลับไหม
สตาร์ท ไม่มี
อ่านี่
อ่ารถเดิม
ไฟฟ้าหมดเลยนะผมนะยกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้า central lock เดี๋ยวผมแกะให้
แน่นว่ะ
นี่
โคตรแน่นเลย
รอยสีดั้งเดิมนะครับผมไม่มีการเก็บถ้ารถมีการเก็บสีมาแสดงว่าเคย
โอ้ ชน
เคย
ชน
เออนะผมชนเดียวที่ผมยอมรับคือชนในวงเล่าเอ
เอ อเป๊ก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 
อ เป๊กๆพี่น้องนะ
อ่ะ
ก็คันนี้ก็ปรับปรุงทั้งภายนอกภายใน
นะลองประตูเอ้ยเอาหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาย
เดี๋ยวผมมีผมผมมีมายากล
อะไร
ผมมีมายากล
อะไร อะไร
เฮ้ยยังไม่ติดเว้ย
ชิงกัน
ตรงนี้เอาดูนะผม
ไหนมันเปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องแบบ
อ่า ก็คือว่า
ถ้าเป็นเก๋งธรรมดาเปิดตรงนี้เนี่ยนะ
มันจะเป็นแนวสปอร์ต
อันนี้รุ่นใหม่
ใช้รุ่นใหม่
ย้ายไปข้างบน
กลืนเลย
นะครับบางคนมางงเปิดไม่เป็น
เอองงเต็กเลยนะผมอ่ะคันนี้นะผมบางคนบอกอีโคคาร์มันเล็กไปเดี๋ยวไอ้อ้วนเบาหวานคนนี้จะนั่งให้ดูไว้ยังยังยังไม่เบานะเป็นดันสูงเฉยๆนะ
อยู่ข้างบน เล็กไหมล่ะ สา สาธุใครเป็นจริง โอ้โห
นี่นะผม
แน่นเอียดเลยครับยาวดูโชคครับโชคยุบครับ
เฮ้ยโช้คยุบมาปกติถ้าโช้คไม่ยุบแสดงว่าเสีย
เออ
อ่านะผมนี่มีมีร่องรอยในการตีนี่นี่แล้วก็นี่เลดรวมหัวนะผมยังเหลืออีกกำปั้นหนึ่ง
ของแท้ไง ตี้ตี้ เอามัน ไหน ตัวใหญ่ก็นั่งได้ใช่เปล่าเอ
เออ
อ
นอนอย่างนี้ก็ได้อ่า
นะครับนั่งได้นั่งได้นะ
ใช่นะผมเอออย่างนี้ก็ได้
นอนเอ
เออ
อแล้วแต่ที่สบายใจฮะ
เอาวันนี้ครับผมมาผมครับผมไปแล้วครับเอายังเหรอ
ยังยัง
เฮ้ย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 อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันจะเข้าออกก็สะดวกนะครับเพราะว่ารถหลังคาสูง
นะด้านหลังก็นะครับสไตล์อีโคคาร์ก็จะใส่ของได้ประมาณนึง
ใช่อันนี้ก็ข้างล่างเป็นยางอะไหล่
นะฮะ พูดแต่กว้างอยู่กว้างอยู่กว้างอยู่ไม่แคบหรอก
ข้างบนเป็นเก็บของ
ครับ
ก็ตรงนี้นะผม
นี่เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ครับไม่มียางอะไรนะฮะ
อ๋อไม่มี
ครับจากศูนย์นะฮะ
แต่ว่า จากศูนย์
จากศูนย์ไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวเรามีให้อ่า
จากศูนย์ ได้แน่นอน
คือรถสวนป้ายแดง
ไม่แถม
ไม่แถมนะครับ
ส่วนเรา
แถมครับ
โอ้โหสุดยอดครับผม
เออป้ายแดงก็ยังไม่แถมเลยแต่เราเป็นมือสองเราแถมให้นะครับนะ
เออ ใช่ เฮ้ย ก็ตรงนี้นะผมเผื่อใครสงสัยว่าใช้อะไร
อ่ะ
อ่าเป็นเบาะพิเศษนะผมห้าที่นั่งลองนั่งให้ดูหน่อย
ไหน ไหนไม่มีอันนี้
นั่งให้ดูหน่อย
วีพีเหรอนี่เหรอ
เ <laughs> อย่าไปหาทำครับผมนะ
อันนี้เอาไว้เก็บของ
อ่าใช่
ท้ายดงท้ายเดินนะพี่น้องนะ
เฮ้ยแล้วนี่ไฟเป็นตัว
ไหน
ยู ด้วย
อะไร
ไฟเนี่ยเป็นตัว ยู ด้วย
โอ้โห
ก็คือว่าใหม่และดูดีนะผมบางคนที่บ้านนอกหน่อยจะเรียกว่าไฟกาปูโอ้ยบ้านนอก
นะ มันมันเหมือนมีมันเหมือนมีตัวสอนนะแต่ไม่ใช่
นะผม ใช่นะผม
อ่า นะครับ
ก็จะดูสปอร์ตนะง่ายๆว่าคันนี้มากับคอนเซปต์ว่าอีโคคาร์แบบแนวสปอร์ต
เออและประตูหลังเป็นไฟฟ้านะครับนี่
โอ้โห เฮ้ยประตูหลังเหรอ
อ่าเป็นไฟ
ต้องล้างให้สะอาดนะ
นี่เป็นไฟฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟฟ้าอะไรล่ะโชคโชคโชคเอามีเหรอ
นี่ ประตูไฟฟ้าไม่มีที่เปิดเป็นล็อกไฟฟ้า
อ๋อเป็นปุ่ม
กดมันก็จะขึ้นเลยเนี่ยนะก็ใช้แรงนิดนึง
ไม่ใช่ล็อกกรอนแบบสมัยก่อนแล้ว
เออ ใช่ครับแต่ก่อนมันจะเป็นแง็กยังมา
อ๋อเพราะนี่
อันนี้ปลดเลย
นี่ปีสิบแปดปียี่สิบแล้วครับผม
ครับ มาดูฝั่งนี้
สีเดิมบางเฉียบพี่น้องมีแค่คราบฝุ่นนี่นะเห็นไหมว่าหัวใจได้ด้วยสุดยอด
สวยสวย
สวยนะครับผม
โอ้โห
ก็ใครที่กลัวคันนี้มันจะแคบมันจะชนหัวไม่มีแน่นอน
อ่า ดูดูแหกประตูหน่อยตะเกียบหน่อยเป็นไง
อ่าตะเข็บเดิมนะครับผม
สวยกิฟสวยกิฟกล้องไปกล้องอยู่ไกลมากเลยกล้อง
สวยกริบ นี่นี่นี่กล้องโอ้โห อะ
<laughs> กล้องไม่ซูมเลย
ไม่มีรอยเก็บสี พลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวกห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าไม่มี
นะ รับประกัน ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เตะไม่ใช่เตะไม่ใช่
เอาละ อ๋อเอาละมันติดมันติดกัน
นะครับ อ่าดูเพจดูเพจคันนี้นี่นะครับ
เออ นี่
เพจของซูซูกินะครับนี่นะสีดำ
ของแท้จากอินโด
ครับ
เฮ้ยประเทศไทย
ถ้า ถ้ามีตรงนี้ก็คือซื้อขายได้ตามปกติเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับรถไม่ใช่รถเถื่อน
ถ้าไม่มีตรงนี้ก็คือว่าน่ากลัวเลย
น่ากลัวน่ากลัว
เหมือนรถต่างด้าว
ต่างด้าว
นะ
<laughs> มาไปดูห้องเครื่องกันสำหรับพันสอง
เปิดฝากระโปรงหน่อยครับผม
จ้าเอ
โอ้โหอันนี้ นี่ catalytic เฮ้ยมาดูมาดูมาดู
อะไรแค่อะไร
รู้ไหมความใส่ใจของซูซูกิตรงไหนนะผม
คืออะไรคืออะไร
นี่มันจะมีแผ่นรองฝุ่นพองอะไรเข้ามาข้างล่างเห็นไหม
รุ่นใหม่มันจะมีแล้วเขาเรียกแผ่นกันกระแทกนะครับ
ใช่แต่ถ้าแบ่งกันแต่ถ้ารุ่นอื่นอ่าไม่ค่อยมีนะยาริสไม่เห็นนะ
มีมีแต่ว่าอาจจะมีเป็นบางรุ่นนะครับแต่ถามว่า
อ๋อมีอยู่นะ ใช่แต่ตัวนี้ก็แบบ full option เต็มไปหน่อย
อ่าเป็นมือสองบางอันก็บางคันก็มีบางคันก็มีนะครับมันแล้วแต่รถมาเนาะนะครับ
ใช่นะครับผม ก็คันนี้ คันนงคันหน้านี่เดิมครบเลยนะ
เดิมเดิมนี่ไม่นะอยู่ครบนี่ไหม
มีอย่างเดียวครับผมคราบสกปรก
อะไร คราบดินเนี่ยมันอยู่ติดถนนนะ
ตามปกตินะ
นะ
นี่
อะไรอะไรเอาชนชี้
อ้าวชนกันอีกแล้วเอาเอาพี่เอาก่อนนะ
เอาอะไรก็ให้ชี้ไปดิชี้ไป
เออเนี่ยเห็นคอท่อไหม
เออ
เดิมเป็นสี่สูบด้วย catalytic อยู่ครบนะผม
เออ เออครับ
นี่ปลั๊กหัวฉีดตรงรุ่น
อันนี้มันหัวเทียน
เออหัวเทียนพูดผิด
หัว
ปลั๊กหัวหัวฉีดเฉย
หัว หัวฉีดอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
แห่งหัว
ไปเรื่อยเลย
นะ
เออ
ตะเข็บฝากระโปรงนะฮะเดิมนะครับผมนะไม่มีการเฉี่ยวไม่มีการชนนะ
ครับผมตะเข็บนี่ก็ไม่มีการเย็บปักถักร้อยห้อยสอยตุ้งติ้ง
เสียบ ไม่ไม่คนละตะเข็บคนละอย่างกัน
หมายถึงว่าเดิมเดิมมันเป็นการเปรียบ
เออนี่มันตะเข็บรถไม่ใช่ตะเข็บเสื้อผ้า
มันเป็นการเปรียบเทียบนะครับผม
เฮ้ยเนาะเออนะก็สวยนะ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็โอเคนะเต็มเดี๋ยวเปลี่ยนให้
มามาเราก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะคันนี้มันสวยแล้วปีสิบแปด
ครับผม
นะครับเลขไมล์
ก็คือว่า
เลขไมล์แค่สี่หมื่นโลนะครับรถสองปีเท่านั้นเองนะ
โอ้โห รถสองปี
กับราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
แล้วก็โปรโมชั่นช่วยผ่อนเหลือแค่ สี่พันสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนานหกเดือน
บาทครับผม โอ้โหนี่คือแบบเอาไปผ่อนแล้วปุ๊บนี่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงเลย
นะฮะ อะไรอะไรอะไร
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงเลย
เอาเอาเลย
เบาๆมาก
นะ
นะ
นะผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ราคา เจ็ด พัน
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย บาทนะครับ ออกรถเริ่มต้นแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
อยากจะเพิ่มเงินดาวน์ได้ไหม
ได้ครับผมนะ
อ๋อแล้วแต่เลยฮะ
ดาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ค่างวดหายไปประมาณสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยบาทนะครับ ดาวห้าหมื่นหาย หนึ่งพัน
เออ
ดาวหนึ่งแสนหาย สองพัน
ถ้าดาวสามแสนซื้อสดเถอะพี่โอ้โหสุดยอดนะผม
ซื้อสดนะครับ นะเก้าหมื่นห้าพันจัดนะฮะนะจองวันนี้ค่าจัดให้
นะ ใช่ เฟ
ค่าโอนให้
เฟ
ภาษีให้ประกันให้
เฟ เฟ
น้ำมันเต็มถังให้ถ่ายกองเครื่อง
เฟ เฟ
ถ่ายของเหลวฟิล์มรอบคันประดับยนต์นะครับ
เฟ เฟ เฟ
รับประกันอีกหนึ่ง
ปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์อีกหนึ่ง
ปีเต็ม
นะครับส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน
ท่าน
อ่านะครับผมเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านให้
ฟรี
โอ้โหโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก
หนึ่งเฮ้ยหกเดือน
หกเดือน
เออ
ยังยังไม่พอแถมบัตรเราชนะอีก
แถมบัตร ห้าพัน
ให้อีก
ไม่ต้องลุ้น
อ้าว ไปเลย
ไม่ต้องจับ
นะครับ ใครสนใจวันนี้นะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถาม
ครับผมหรือว่าใครที่สนใจวันอื่นก็ทักมาได้ครับผม
นะครับ ได้นะจัดให้ได้หมดนะครับนะลูกค้าที่ดูอย่างที่บ้านไม่ต้องมา
ครับผม เอออยู่
เดี๋ยวเราไปส่งถึงหน้าบ้านให้
เลย
เลยไม่ต้องมีสักบาทเลยฮะ
แบบทีวีไดเรก
อ่า
เห็นปุ๊บฮัลโหลซาร่าเออต้องการซื้อสวิฟได้เลยจอร์ดเดินไปถึงหน้าบ้าน
อะไร จ้า
เออ
นะครับ บริการส่งรถฟรี
ครับผม
เซ็นไปหน้าบ้านฟรีเตรียมแค่เอกสารไว้เฉย
ใช่ครับผมบริการทุกระดับประทับใจ
นะ ใจอ่านะครับใครอยากได้ก็
ของเทปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมนะ
นะติดต่อกันมานะครับ มีลิงก์ไลน์มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด นะครับนะเบอร์ของจ่าแค่เอง
เข้ม
นะ
อ่า
อ่ะโอเคไปสวัสดี
สวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ